เอาละครับ เรากลับมาพบกับ Grand Theft Auto V นะฮะ วันนี้เราจะไปทำอะไรนะฮะ เราจะไปบุกค่ายทหารกันนะฮะ รู้สึกว่าค่ายทหารใน จี ที เอ นี้จะมีแค่ค่ายเดียวนะฮะ และเป็นที่ที่ใหญ่มาก โหดเหี้ยมมากฮะ เข้าไปทีแม่งดาวขึ้นยิงแม่งไส้แตกเลยนะฮะ โอ้โห ไม่อยากพูดถึงว่า โหดสัตว์เลยทีเดียวอะฮะ ค่ายทหารเนี่ย สุดยอดจริง คุณเข้าไปแล้วคุณจะอาจจะไม่ได้กลับออกมาเลยก็ได้ อ้าว ใครเอาภาพเราดอมแล้วเนี่ย เอาเวรกรรม ขออภัยด้วยครับที่เอาภาพทหารน้อยมาฮะ เอาครับ เรามาเริ่ม กันเลยนะครับกับ GTA V มาฮะ โอ้โห เพลง เพลงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ บ่นไปบ่นมา ฟังก็ไม่รู้เรื่อง เออ ใครที่ฟังรู้เรื่องก็บอกทีนะฮะ อ่า อยากจะรู้ว่ามันร้องว่าอะไร นะครับ มาแล้วครับ มาเลย มาเลยครับ จะขับให้ทั่วฐานเลยทีเดียว ใครเก๋าก็เข้ามาเลยครับ ยิงให้ไส้แตก ชนลำนี้แม่งเลย เคยดูเก๋านี่ นี่นะครับ ชนให้ขี้แตกเลยทีเดียว เปลี่ยนเพลงดีกว่า ฟังไม่รู้เรื่อง เพลงแขกแน่เลย มาดูสาวๆว่าไงจ๊ะ โอ้โห สวยจัง ขออภัยนะครับที่เรากดผิดนะฮะ ไปโดนปุ่มแป๊บเดียว เราจะมาทำการเสกปืนให้ตัวละครผู้หญิงเรายิงได้ อ่า มานะฮะ เรามาเจอกัน โอ้โห มาแล้วหนึ่งคัน เอาเลยว่ายิงให้ขี้แตกเลยเดียว อ่ายิงนะครับ ยิงเลย มา มา มาดิเข้ามาดิ เออ เดี๋ยว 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วก็เตรียมตัวครับ โดดแม่งเลยสัตว์ โอ้โห โอ้โห เต็มเต็มหน้าแหกเลย มา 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 ทหารเนี่ยเรามันต้องลงเตียตัวต่อตัวครับ มาใส่แม่งเลย โอ้โห โดดจับเดียวลอย ไม่ตาย ไม่ตาย ใส่มันต่อครับ เอาอีก เอาอีก เอาให้มันตาย มาดิครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้โห เก๋าแล้ว เข้ามาดิ โอ้โห รถถัง โหดสาด เจอเอาพีหน่อยไง อ้าว หลบได้ จะโหดไปถึงไหน เจอปืนกลน้อย นี่นะ โอ้โห รถกูไปแล้ว อ่า รถถังไม่กลัว กลัวกูไม่ยิง อาร์ พี จี นะครับ อ่า แตกแน่เนี่ย โอ้โห ยิงไม่เข้า เอาอีกลูกสองไปแล้วกัน นี่นะ โอ้โห ยิงพลาดไม่น่าเลยกู ลูกละกัน โอ้โห เต็มเต็ม เอาอีกดอกนะมึง เอ้ยสาดโห เอาอีกดอก เละแน่มึงเสร็จแน่โอ้โหโหดสาดยิงไม่เข้าโอ้โหโอ้โหอีกดอกก็ไม่เข้า เจ๊แข็งไปถึงไหนเนี่ยฮะ ดอกแล้วกัน เรียบร้อยเอาไอ้สัตว์ไม่เข้าอีก ว่าดอกนี้แตกแน่เนี่ยแตกแน่แน่โอ้โหเรียบร้อยครับน่าจะแตกแล้วล่ะ ยังไม่แตกโคตรอึเลย รถถังอะไรวะเนี่ยสร้างมาจากอะไรวะโคตรโหดเลย เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวมึงเจอ อะไรครับปืนกลยิงแม่งเลย ไหนอยู่ไหนออกมาดิเออเออ รู้จักพี่มอนไหมเออโอ้โหเศษครับเศษโอ้โหอ่อน ขึ้นรถดีกว่าโอ้เจ็ดแม่งรถระเบิดโอ้โหระเบิดเจอเป๊ะ เสกลูกน้องมาดีกว่าเว้ย เดี๋ยวจะสาวๆ อ้าวลืมเสกปืนเดี๋ยวจะเสกปืนแป๊บนึงครับ เสกปืนละอันแหละยิงแม่งเลย ยิงดิอ๋อทำไมไม่ยิงอ่ะ อ๋อทำไมไม่ยิงอ่ะ เป็นไรวะเนี่ยไม่เป็นไรไม่ยิงกูก็ไป ไม่ต้องสนใจด้วย วันนี้เรามาถล่มค่ายทหารเลย ไป เตรียมตัว โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหดสัตว์ โอ้โห เฮ้ยกูตั้งตัวแล้วเดี๋ยวแล้วมึงเอาไปดอกกัน เดี๋ยวเนาะ มันมีแสงกระสุนกระสุนหมดเสกกระสุนแป๊บ อ๋อไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่เป็นไงล่ะไม่เป็นไร โอ้โหจัด โอ้โห เอายิงเข้าไปยิงเข้าไปเร็วๆสาวน้อยโอ้โห โอ้โห ไปดิหนีเครื่องบินดีกว่าไหมรู้สึกว่าจะไม่จะไม่รอดถ้าหนีรถ เราต้องเตรียมตัวสร้างบริการเพิ่มเพื่อให้เรารอดนะฮะ ไม่งั้นกูก็แห้วอย่างเดียวอ่าหอมคุ้มกันพี่ด้วยนะน้องพี่จะขึ้นเครื่องบินไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วเว้ย รอดแล้วล่ะ น่าจะรอดแล้วล่ะมั้ง บ๊ายบายไปเลยขึ้นบิน รอดแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยโอ้โห มึงจะไม่ไปไหนเลยโอ้ โห โอ้มันโหดมาก ยิงกูดอกเดียวตกเลย นี่กูหายใจบ้างไงวะไอ้สัตว์โถ่เอ้ย เอามารถถังไม่กลัวหรอกรถถังปืนกลยิงแม่งเลย อ่าเอาไง อาร์ พี จี ไม่สาดเอาอีกดอกไหมอีกดอกโอ้โห เป็นไงเอาอีกดอกไม่สาดอ่ะเออเป็นไงล่ะมึง อีกดอกไหมล่ะครับโอ้ไม่ยอมเลยใส่จากแม่งเลย เก่านักเหรอเอาอีกดอกเออ ยังยังยังไม่จำอีกเหรอ ดอกสุดท้ายแล้วอืมอ้าวสัตว์ระเบิดตั้งนานก็ไม่บอกปล่อยให้ผู้ยิงอยู่ได้ มา เจอบริการเยอะๆหน่อยแล้ว อาร์ พี จี ยิงแม่งให้เอ้าสัตว์ยิงพวกเดียวกันเอาไอ้สัตว์ สั่งให้มันยิงทหารยิงพวกกันที่เหี้ย ไปเลยครับไปเลยใครมายิงแม่งเลยนะ ไอ้ไง อ่าคุ้มกันขนาดนี้ใครจะกล้าเข้ามาได้ เออเป็นไงล่ะมึงเข้ามาดิ ดู รถถังมาแล้วยิงแม่งช่วยกันยิงเดี๋ยวก็ระเบิดมันเองไม่ต้องห่วง ยิงเลย เดี๋ยวก็ไม่รอดเอาอีกดอกอ่า ดอกดอก เวลาเจอกระสุน อาร์ พี จี เข้าไปโอ้ย ใครเข้ามาโดน โดน คนบ้าง มา มา ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว จอดรถแบบนี้เป็นไงล่ะมึงไอ้เอ้ไอ้เดี๋ยวครับเป็นไงโอ้ยโอ้ยจัด ต้องเล่นปืนกลไหนแล้ว นี่ไงเรียกบนหลังคารถเป็นไงล่ะเท่ค่ะ ยิงไม่ค่อยแตกเลยทีเดียว ดอกเดียวเท่านั้น บริการบริการเอาเอาดี ยิงตรงนี้อันแหละโอ้โหยิงที่ขาดเล็กหน่อย เอาแล้วทหาร ข้างนี้ดีกว่า ดอกหนึ่งครับ เอาดอกเออ ดอกดีกว่าความชัวร์ต้องใช้ผ่าน โอ้ยอย่างที่ เกิดเพิ่มไปเดียวนะ เอาเกิดมั่วแม่ง โอ้ ว้าว ระเบิดโอ้โห โอ้โห เฮ้ย มามา ไปจัดไป นะครับ ของเหรอจะเอาแล้วครับเอาไงล่ะ เออ จะ เก็บเพิ่มดีกว่า รับทราบด้วย คน คน ระวัง ของคนคนคน ระเบิดอ้าว นะ ดอกไม้เอาอีกดอก เอาดอกดอกไม่ล่ะเอาไม่ล่ะ ดอกไม่ล่ะ น้อยโอ้ ดอกไม่ล่ะ เอาดอกไม่ล่ะ ยิงอ้าวไม่ต้องรับทำไมคนนี้โดนแน่ อ๋อเอาทหารจะเอาได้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 นี่ไงนี่ไงเอานะ ซองไม่ละศาสตร์เอา เปิดดีกว่าโอ้น่าจะสะใจกว่านะฮะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองกดไม่เลย ดอกที่สามกดเลย โอ้กดเร็วไปไม่ได้ อ่าดอกที่สี่ วางวางระเบิดการวางระเบิด ปัดปล่อยเนี่ย มามามาผมจะเป็นคนที่ไงล่ะ เรื่องต้องหาวิธีต้องล็อกป้อม ไม่รอดแน่ไอ้สัตว์นี่เฮ้ย มาเข้ามาเดี๋ยวมึงเจอแก๊งชุดขาวกูเนี่ยเป็นไงเจอแก๊งชุดขาวกู เนี่ยแหละครับยิงแม่งเลยโหดไม่ละศาสตร์เนี่ย